สวัสดีคุณ FC ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะ เดี๋ยวป้าอรมาดูบ้าน บ้านน้อยลุงเสือภาษานะคะ ไปได้อยี่บ่เนาะหมองนี่เนาะ
ครับไปเลย
กินข้าวละไป กินข้าวละไป
ไปเลย
กินและบ่ลุง
ครับ
จะกินข้าวละไป
เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับขอบคุณหลาย ๆ พร้อมๆกันนั่นละ
เบิ่งเด้อลุงนี่เบิ่งแน่เพิ่นได้หม่องนอนคักแท้นี่นะเสียอย่างเดียวบ่มีลมเนาะลุงเนาะ
บ่มีลม
บ่มีลมถ้ามีลมมาแน่ก็สิโอ้โห ได้ที่เลยนี่ อันนี้ละบ่พัดบ่วือมาเลย
ก่อนมา มานั่งเย็นน้ำกัน
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เจ้าเด้อเจ้าเด้อ
มามาเยี่ยม มาเยี่ยมผู้ใดเนาะเนาะเสื้อสีส้มๆหั่นเนาะอืม
กินไข่ครับป้า โอ้ย
เฮ้อ
กินไข่
บ่
โอ้ยคนเจ้าใส่หนองสาเนาะ
บ่
บ้านบ้านสิงแหเด้
อ๋อเมื่อวานนี่แม่นบ่โอ
ครับ ไข่เลย
้
ไอ้หนูพาไปไอ้วานแหรถเจ้าเป็นปานหยังเลย
อ่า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 
เมื่อรถเอาบ่บัดนี้วะ
อืม เบิ่งเอาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จุดนี้น่ะเป็นนั่นของอันสร้างพงเด้อค่ะ เด้อ
ครับ
แม่มาต่อยนะคะ
เมาหมดหลัง
นี่นะคะ อยู่มุมนี้นะคะ
เมาหมดหลังเลย
เลือกเลือกที่จะอยู่มุมนี้นะคะ
จะมาสร้างความเจริญให้บางเยี่ยม
ค่ะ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 ปอนกะสาธุสาธุนำเนาะบ่มีความสิเว้าเด้สนะอืม
สิไปเฮ็ดสวนมันพักน้ำปลาออนนั่นล่ะ
อ้าวได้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 
เอามาให้ FC เหมาเนาะปลาออนเนาะ
ค่ะได้เลยได้เลยที่ที่กว้างอยู่เด้ แต่ว่าแห้งสิสู่บ่แค่นั้นล่ะ
เนาะ
<laughs> ตากตากแดดเลี้ยงแม่แม่แต่ละมือโอ้ยมือนี่กับฮดแล้วฮดอีกฮดแล้วหญ้าเพิ่นมากก็ฮดอีก โอ้ย
บ่ได้ปลูกข้าวโพดบ่ปลาออน
ปลูกอยู่แต่ว่าหั่นกำลังขึ้นได้ประมาณนั่นล่ะเอิ้นมื้อนี่ก็ให้น้องแหม่มได้ไปฮดซอย ปลูกปลูกข้าวโพด
เพิ่นก็เลยเอาหมกหุ่งมาให้พวกหนูพอมาซอยผัดอยากกินส้มตำหนูก็เลยตำให้กิน
อ่าอ่าอ่า
กินไข่กินส้มตำโอ้เหงื่อแตกพักๆออกตัวมันนี่
อ่าท่านได้กินแล้วบ่ล่ะยังบ่
หืม กินแล้วจ้ะ
บ่มาม่านั่นไหมนั่นนะเออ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 
เนี่ยกำลังปรุง มากินมามาน้ำกัน
เออเอาเลยเอาเลย
จักอีหยังเพื่อนนี่พยาบอก
นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ บ้านน้อยลุงเสือภาษา
มุมใครมุมมัน
มุมไผมุมมั่นเลือกเอาเลยค่ะ อยู่แล้วก็สบายใจเราก็เลือกที่อยู่ได้นะคะ
อยู่ตรงไหนสบายใจเราก็อยู่เนาะ
ค่ะ แม่นเพิ่นสิพาอั่นเข้าป่าเข้าดงกะเฮาสำบายใจเฮาก็อยู่ได้
ไปคือเก่า
แม่น
อืม ได้คือเก่า
ทำงานเหน็ดเหนื่อยนะ
อือ
มันดีกว่าเหนื่อยใจเนี่ยป้าออน
แม่น
เหนื่อยกายนะไม่เท่าไหร่เหนื่อยใจนะมันมันลำบากเนาะ
จ้า
เหมือนที่เขาบอกว่าครับที่ครับที่อยู่ได้ครับใจอยู่ยากนั่นแหละ
แม่นแม่นค่ะ แม่นแม่น
แต่ก่อนเนาะลุงเขาก็บ้านเขาก็ไม่มีไม่มีฝาผนังเขาก็อยู่ได้เนี่ยเพราะว่าเขาสบายใจ
แม่นค่ะแม่นแม่น
เนาะป้าออน แต่ตอนนี้ถึงเขาจะมีอะไรเยอะแยะไปหมด แต่ยังไงเขาก็ไม่สบายใจเนาะ
ก็บ่สบายใจ ก็บ่สบายใจ
มันไม่ใช่มันมันไม่เหมือนเดิมเนาะป้าออนเนาะ
อืม แม่น
มันกลายเป็นอยู่ลำบากเนาะ
แม่น
ไม่มีความสุขนะ
เว้าง่ายๆว่ามีก็บ่มีความสุข
จ้า
อืม
เหมือนปู่พองบอกวันนี้แหละปู่พองบอกว่า เราอยู่ตรงไหนมีความสุข ก็ให้อยู่ตรงนั้น
แม่นค่ะ
ในเมื่อลุงกลับมาอยู่วังเยี่ยมแล้วลุงมีความสุขก็ต้องอยู่วังเยี่ยมเนาะป้าออน
ค่ะ
พวกหนูไปจองที่แล้วนะ
จองแล้วบ่
จองแล้วนะ
เอ้า จองแถวใดล่ะ
วุ่นแล้วมองวุ่นแล้ว
บ่ โอเค โอเค
หนูจะอยู่หน้าโรงเรียนใกล้กอไผ่หนูนะ
ค่ะ ค่ะ จองโลดแม่นเบิดทีบนั่นล่ะ แม่นแม่นจองเลย
ส่วนเด็กๆพวกนั้นก็จะแยกย้ายกันอยู่โน่น
ค่ะ ค่ะ
ชอบคันนาตรงไหนก็เอาตรงนั้นเลยปู่
แม่นเบิดเลยนั่นเป็นแปลนนั่นอืมคันบ่แปลนหม้องใดบ่แปลนก็นี่แหละรถไถ
เอารถไถไปดันออก
รถไถลุงเสือนี่แหละพากัน
ใช่ เอารถไถลุงเสือไปดัน
ให้ลุงพลแหละไปไถเออ
เนี่ยผมดันอยู่บางคำนี่แปลนรถทางหลัง
ปูพอง
ปู่พอง ปู่พองบอกบ่
จ้า
เออ นั่นแหล้วเราก็เว้าถูกแต่ละผู้ใดมักหม้องใดก็จับจองได้เลยตามตามใจผู้อยู่นะ
ใช่ใช่
อ่า ตามใจผู้อยู่
พรุ่งนี้ก็จะทำห้องน้ำ
ค่ะค่ะโอ้ย
พ่อมาส่งแล้ว
มื้อนี้ป้าออนเห็นนั่นลุงกับอัน หลายๆคนเนาะเออมีหลายๆคนน่ะเออป้าออนก็ได้ถ่ายไว้อยู่เออเห็นเห็น
จ้า พ่อมาต่อยนะพักผ่อนเลยไม่ได้ไปเอาท่อลงพรุ่งนี้
ค่ะ ป้าออนก็ยังงงๆอยู่ว่าเอ้าอันช่างพงกับอันแม่มาต่อยอยู่ไสเนาะว่าซั่นว่าคือว่ามาฮอดก่อนบ้านก่อนเมืองเขาเจ้าว่าซั่น
ช่างพงไปใส่ ออกที่หลังมาหอดก่อนเนาะ
เออ
บัดที่นี่เพิ่นไข่โอ้ยบ่ได้ไปแล้วว่ะลุงลุง
คนอะไรไปใช้
อ่า
เพิ่นก็ว่าพักผ่อนก่อนช่างพง
อืม เป็นน้ำเป็นตึกฝาหมู่บ้านนี่แหล้ว
ในแมน
อืม
ได้ปลาคอ
แสดงว่า อ่า แสดงว่า
หาหกตัว
เออ แสดงว่าตะกี้บ่ได้เคยไปหากินแน่ๆเลย
โอ้ยแต่ก่อนเพิ่นไปนอ้นแต่ป่า
โอ
แม่นบ่โอ้
หากับมาอยู่น้ำบ้านน้ำลุงสองปีนี่แหละ
ได้ไปโดน
อา
บ่ได้ไปไส
อาๆๆๆ
บัดที่นี่เพิ่นไปลงน้ำหมดแต่ก่อนนี่
เว้าง่ายๆคือว่าโดนๆเพิ่นไปลงน้ำเพิ่นก็เลยแบบ
แมนค่ะแมน
อันนั้นก็เลยเปลี่ยนเลยเนาะอาๆๆๆ
ฮ้อนเลย
เพิ่นทำเป็นเงินจะแดะ
อืม
นะเรา
โอ้ยมาพริกมันดูเข้าตานี่พ่อ
มันโดนแล้วนะครับบ่ได้
มาแม่ป้าออน
เอาเอาเอาเลย เอาเลย กินให้อิ่มเลย
เยอะมาก
กินให้อิ่มนอนให้หลับ พักผ่อนให้สบายสบายใจกันทุกคน
ค่ะ
อืม
ขอบคุณป้าออนค่ะ
บ่แม่นหยังดอกอันป้าออนเห็นพากันมาน่ะก็โอ้ยดีใจหลาย ดีใจหลาย
ครับ
เออดีใจ อยากปะอยากปะสายยางหันนั่นก็ห่วงผักห่วงหญ้าบัดนี้
มื้ออื่นมาเฮ็ดคอนเทนต์น้ำกันเด้อป้าอ่อน
จ้าหญ้าพากะแฮงบ่ไปเด้สองมื้อได้เพิ่นบ่ไปลูกชายเพิ่น
เพิ่นบ่ไปสวนน่ะ
แม่นค่ะ ลูกชายหลาเพิ่นมาเด้สัน
มื้อวานนี่เพิ่นก็มานี่เบิดมื้อ
เพิ่นดีใจ
แม่น
เพิ่น
เด้
แม่นเพิ่นดีใจ
ดีใจ
เพิ่นดีใจลูกชายหลาเพิ่นมาน่ะโอ้ย
เอาน้ำใส่อีกไหม
ดีใจหลายลูกชายหลามาอยู่นำอืม
ผมรู้สิมาอยู่น้ำเพิ่นนี่ละ
จ้า โอ้ยยินดีต้อนรับสุขุสุคนเด้อ
สิเอาเด็กหน่อยมาโรงเรียนผีบ่
แห้งย่านแต่ป้าแต่ถิ่ม
บ่ป้าแล้ว
ลุงป้าอยู่โอ้ยโอ้ยนอว่าสันว่า
บ่ถิ่มบ่ถิ่มบ่ปะ
ได้มีมีเงินใส่เงินซอย มีเงินมีซานกับพ่อเพิ่นนั่นล่ะ
นั่น
ไปสิป้าเพิ่น
นั่น
ขนาดเป็นไข่ยังแลนมา
นั่น
อืม
จังใดก็ให้เศร้าไว้ไว้หายไว้เด้อสั่งพงเอ้ย
จ้าขอบคุณค่ะ
ครับ
เจ้า อืมไหนๆก็ได้
มื้อนี่ต้องได้เฮ็ดเวียกแหละเพราะว่า
อัน
มันได้ก่ออิฐก่อเทปูนเด้
ไหนๆก็ได้ลงเรือลำเดียวกันล่ะสะดอกว่าเว้าจังซี่ซะเนาะเออเว้าความถูกต้องซะไปเฮาหวะ
แม่นจ้ะ โทรไปบอกตากับยายออกมาอยู่น้ำหลานเพิ่นกับฟ้าวมาเถอะเด้
อ่า
น้องสิไปบ้านภูพองเด้อตาออกมาอยู่กับหลาน
อ่า อ่า
เพิ่นกับฟ้าวออกมา
อ่าสำบายสำบายนี่ก็วัดนี่ วัดนี่ญาผ้ามักมาประจำเลยนี่
มาหมู่ว่านนี่เพิ่นย่างมาวัดเด้เนาะมาแต่ทางนั้นน่ะเพิ่นหิวกามาเนาะ
แม่นแม่นนั่นล่ะเพิ่นมาวัดวัดนี่มีหลายวัดเด้สันสามวัดพุ่นน่ะวัดป่าอีก วัดป่าอีก
วัดป่าก็มีบอก
แม่นค่ะ
ฮะเมื่อแล้วมากินสิ
บ่บ่กินกูสิคนมากินมาม่าแห้งเลย
เพิ่นสดน้ำตัวนี่
เออแล้วมันมีแห้งแล้วลูก
ช่างพงนะคะไม่ไม่สบายนะคะ
แล้วไอ้อัน นี่ขนม
เมื่อวานนี้ไปตกปลาก็เลยไม่สบายนะคะป้าออนก็ขอบคุณคุณ
นี่
FC นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าออนพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ
เฮ็ดนี่ก็กินโลดข้าวแลงก็บ่กิน
ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะสวัสดีค่ะ
ตอนใด?